ไม่ติดว่ะ เน่ผู้กำกับตั้งใจมากจ้า
อุ้ยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทัน6 โมงแล้วอ่ะ
อ้าวพีเตอร์
จบแน่ๆใช่ใช่
พีเตอร์เร็ว พีเตอร์เร็ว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  เร็ว
เพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหิน กลัวดวงดาวไม่ทอแสงลงกระทบดินเสร็จ และก้อนหิน อย่างฉันคงไม่สวยงาม อยากให้ดาว ดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดารา ส่องแสงฉันดูสดใส อยากให้ดาว ดวงนั้นเข้าใจ ขาดเธอไป ตัวฉันคงหมดสิ้นกันความทรงจำที่เธอให้ไว้ ทอแสงประกายทุกวัน ขอเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นานจะต่อเติมความสำคัญฉันได้
เอาปล่อยให้ใจไป
ปล่อยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมีเธออยู่กับฉัน Yeah. ลองตอบไม่ได้เลย
วันนี้น้องเลี้ยง
เป็นคนที่ สำคัญกว่า มันน่าจะผิดที่เป็นอย่างนี้ ที่มันยังรักเธอ
วันนี้ค่ะมาทำกิจกรรมกับน้องคิมมอนน่ารักมากเลย
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาแจกใบปลิวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะที่ของ The Market Bangkok นะคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ก็มีผลงานเพลงครับผมสปาร์คช็อตหัวใจจาก
อ่
Spotify ครับ
ติดตามชมได้เลยนะคะ แล้วก็ฟังได้เลยนะคะน่ารักไหมคะ
ซีรีส์เรื่อง ง่ายไปไหม แต่ว่ามีข้อแม้ต้องสัญญาก่อน ถ้าได้ถ่ายรูปแบบ exclusive รอบนี้ จะต้องถ่ายรูปกับคิมมอนแล้วแฮชแท็กให้เราว่า The Market Bangkok แล้วก็แท็กไปหา
มาแล้วนะครับ ครบแล้วนะครับ ไอ เนโกะ พี่แบงค์ พี่คิมมอนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในงาน LINE TV นะจ๊ะ
เขาหาเสียงอะไรคะ
พี่ก๊อตเหนื่อยไหมจ๊ะ พี่ก๊อต พี่ก๊อตกลับมาก่อน ซ้อมอีกรอบหนึ่งก่อน อย่าเพิ่งตาย
บทไหนมาพิเศษหรือเปล่าแค่นั้น จริงๆ
ไอโตไม่ทันหรอว่า
ช้าไป
มาช้าไปเสียดายแต่ก็กินได้
หยอกหยอก แต่ก็หยอก
สองนิ้วครับหนึ่งสอง โอเคครับ
กล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสามอีกรูปนะคะ
ฉันละฉันมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยนะครับ นั่งรอดูกันแบบว่า สนุกสนานนะฮะเฮ้ยมาแล้ว สวยสดงดงาม
ขออีกรูปนึงนะคะหนึ่งสอง
โอเคพอมากเลย
ไม่ฟังไม่ทำอย่างนี้กับน้อง
มา ตกใจอะไรเดี๋ยวดูดิ
รูปนึงนะคะหนึ่งสอง
สองเลยนะคอมพิวเตอร์อย่างนี้เหรอ
โอเค รูปนะคะหนึ่งสองโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคอ่ะอยู่ก่อนนะฮะ
กล้องนี้ด้วยนะคะ
กล้องมีหลายกล้องนะครับกล้อง
ทูบาเธอ สตาร์ฮันเตอร์ GM 25 3 ทุ่ม 25